เกรทวรินทร์ป๊อปถากูลไผ่วิสรุตย้อนวัยใสความสัมพันธ์แมนๆกับฉากปล่อยพลังปะทะปะมือกันของผองเพื่อนที่พอกรึมๆก็อยากโชว์ฝีไม้ลายมือ งัดพลังกลางบาร์ทำเอานางเอกบูมสุภาพรกุมขมับ เพราะเพิ่งมาเจอกับหนุ่มๆครั้งแรกก็แจกหมัดให้ชมกันเป็นขวัญตา แล้วแบบนี้สาวบูมจะประทับใจหนุ่มคนไหน ติดตามได้ในดาวคนละดวงค่ะ
แพ้ดูแค่กล้ามคุณไผ่
ดูแค่ตัวครับ น้ำหนักผมกับมันเนี่ยนะ ต่างกันเกือบ20 โล
คุณไผ่ทับคุณคุณก็
ครับ ก็จะตายแล้วครับ
คุณไผ่ตัวใหญ่มากกล้ามใหญ่ไปไหนอะ
ครับผม
ซีนนี้มันจะเล่าให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของลูกผู้ชายเวลาแบบตีกันเสร็จมันก็หยุดแล้วมันก็
รัก
เลิกรักกันเหมือนเดิม
ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เป็นฉากย้อนอดีตของพวกเราทั้ง3คนเรามาเจอกัน
ครับ
แล้วก็จะได้รู้พื้นฐานนิสัยของแต่ละคนด้วยในเรื่องว่าเฮ้ยเป็นคนแบบไหนอะไรยังไง
นิสัยหรืออะไรนะ
อันไหนดีอันไหนไม่ดี
ก็ดีทั้งคู่
มาชมความฮาของคู่พระนางเกรทวรินทร์บูมสุภาพรป๊อปถากูลมิวลักนาราเพชรกฤษแคฉัตรธลิกาไผ่วิสรุตมินมินและทีมผู้จัดผู้กำกับกันต่อ ในเปิดกองวิก3ดาวคนละดวง EP 3 และ 4 กับเบื้องหลังสุดเกรียน และความตั้งใจของสาวๆหนุ่มๆกองนี้ ในวันพรุ่งนี้และวันศุกร์เวลา 11:30 น.